ครับผม คุณครูสินอาละบุญพรหมจากโรงเรียนบุญวาทวิทยาลัยนะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากท่าน สำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษนะครับมีการประชุมนะครับ มีการ ปรึกษาหารือหลายทราบว่าทำงานกันหลายครั้งมากๆนะครับ เสร็จแล้วก็ตรวจสอบนะครับตรวจสอบ แล้วก็เตรียมเพราะว่าทั้งหมดนี้จะต้องมา ให้ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งที่ Riverside นะครับ
ได้นะครับ นะครับ แล้วก็กิจกรรมถัดไปของกิจกรรมนี้นะครับก็คือให้นะครับ เนื่องจากว่าจริงๆมันจะมีจุดตรงกลางที่ออกแรงนะครับ ก็คือจริงๆเด็กศูนย์กลาง ไปในแต่ละฝั่งนะครับของของแนวแรงนะครับ แล้วก็เขียนหัวลูกศรนะครับ ซึ่งมันจริงๆมันคือแทนเวกเตอร์ของแนวแรง ซึ่งมันจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับ นะครับโอเคนะครับ
อันนี้เป็นชุดทดลองอันนี้ครับ อันนี้อาจารย์อันนี้มันจะมีไอ้ ตัวนี้น้ำนะครับไม่ใช่ อันนี้จะเป็นไอ้มวลสองก้อนที่มวลเท่ากันแต่รูปร่างต่างกัน ทีนี้ผมก็มาวางบนพื้นเอียง แล้วตัวนี้เป็นตัวกั้นไม่ให้มันตก แล้วเราปล่อยปุ๊บให้มันลอดไป อาจารย์ผมจะปล่อยนะปล่อยปุ๊บ มันจะถึงไม่พร้อมกัน ทั้งที่มวลมันเท่ากัน
แต่มันอยู่หน้า
ต่างกัน
อ๋อมันก็ ยิงมาแรงขนาดไหนมันก็มันก็ไม่ควรจะติดแล้วงั้นเนี่ย
ใช่ครับ
ไอเดีย
มันต้องคิดได้ผลักออกไปข้าง
อ๋อแต่แต่มันตรงนี้ถ้ามันเรียบไปมันก็จะผลักใช่ไหมแต่
ตามของแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่คือกลุ่ม A กับกลุ่ม B เนาะนี่เราเอากลุ่ม A กลุ่ม A นี่ก็คือเอามาสร้างพันธะนี่โซเดียมเป็นธาตุอยู่ที่หมู่ หนึ่ง เอ เนาะมีเลขอะตอมเป็นธาตุธาตุที่ลำดับที่ สิบเอ็ด อ่าดังนั้นก็จะมีอิเล็กตรอนเท่ากับ สิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ด ตัว โดยจะจัดเรียงเป็นระดับได้สามระดับเพราะเขาอยู่ภาคสามมีสามเส้น
ข้างในก็จะมี
หนึ่งเส้นอ่ะอันนี้อ่ะดูคำนะเส้นที่หนึ่งวงที่หนึ่งมันไม่สามารถแตกเออไม่แตกตัวออกมา อืมแตกตัวพลังไฟฟ้า ชัดเจนไหมเข้าใจไหม อืม อันนี้อันนี้อันนี้เป็นโพลิเมอร์ โครงสร้างของโพลิเมอร์จะมีสามอย่างเนาะ
โพลิเมอร์ที่เป็นพลาสติก
เออพลาสติกใช่ก็คือเขาจะเพอันนี้ก็คือโพลิเมอร์เนี่ยมันจากโพลิเมอร์ก็คือ poly ก็คือหลายๆ เออมันมีรูปก่อน
เป็นผลลัพธ์นะครับจากการทำเวิร์กช็อปซึ่ง ไม่สามารถเห็นได้บ่อยในเวิร์กช็อปอื่นๆ
えっと、それからこのタイの成果は、えー、アセアン諸国にもあの広く伝わっていて、あのどの国からもこういうようなワークショップをやりたいという要望があります。ただ私たちはその全ての国に出かけていってワークショップをすることはできません。
นะครับซึ่งความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่ทำในประเทศไทยนะครับซึ่งมันก็จะ น่าจะทำในประเทศอื่นๆด้วยแต่ว่าทางในส่วนของอาจารย์เองนะฮะไม่สามารถที่จะเดินทางไปทีละประเทศนะแต่ประเทศเนี่ยได้
教員の方で一緒に手を添えながら行います。
ก็ในตรงนี้เนี่ยการที่แบ่ง silver oxide ใส่ถาดเนี่ยมันอาจจะยากเกินไปสำหรับเด็กนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะทำให้เด็กนักเรียนแล้วก็เราก็จะให้เขาสัมผัสดูว่าเนี่ยลองใส่แบบนี้นะ นะคะ
それで途中までしか入りませんので、えー、ペンのようなもので、えー、あとは押し込みます。
แต่ว่าไอตัว เรืออลูมิเนียมของเราเนี่ยเราไม่สามารถใส่เข้าไปถึงสุดได้ด้วยมือของเราใช่ไหมคะอันนี้ห้ามเอียงหลอดเด็ดขาดเลยนะคะเราค่อยๆใช้ ของที่มีด้ามยาวอย่างเช่นปากกาหรืออะไรก็ได้นะคะเขี่ยให้มันไปจนถึงสุดหลอดทดลอง อาจารย์ตั้งความรู้ไหมคะ
持っててください。
จับจับจับไว้นะคะจับไว้
ここが真っ白になる。そうそう。
ค่ะอาจารย์ตั้งรู้สึกจับไว้อะ อากาศจะไม่เข้า
เอาเลยเอาเลย それで、えー、金属光沢、金属のその光を見るのも、えー、もっと明るいところで見ると、えー、白とは違う、もっと、えー、感度って音が高くなるので分かります。
ค่ะตัวเงินเนี่ยค่ะที่มันมีความเงางามเนี่ยเราก็สามารถที่จะพิสูจน์ต่อได้โดยการที่เราเอาไป
Broken.
Finish time.